สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนระดับปวชหนึ่งแผนกวิชาธุรกิจค้าปลีก ในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นักเรียนก็จะได้เรียนวิชางานธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่ มันจะมีสามคำด้วยกันนะคะ นักเรียนงานธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่ นะคะ เป็นงานธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่ ซึ่งวิชานี้ก็จะประกอบไปด้วยการเรียนทฤษฎีสองชั่วโมง แล้วก็ปฏิบัติอีกสองชั่วโมง ซึ่งการปฏิบัตินั้นก็อาจจะเป็นการลงในห้องปฏิบัติการ เพื่อฝึกทักษะพื้นฐานความรู้เกี่ยวกับการค้าปลีกเบื้องต้นนะคะ ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติ การคิดเงิน การจัดเรียงสินค้า แล้วก็การดูสินค้าที่หมดอายุนะคะ รวมทั้งการวางผังร้าน ก็คือการจัดรูปแบบร้านด้วย แล้วก็เรื่องของความสะอาดสุขอนามัย การจัดพื้นที่ในธุรกิจค้าปลีกนั่นเอง ทีนี้ในรายวิชางานธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่ ใน คาบแรกในช่วงของการเรียนหน่วยที่หนึ่งกับหน่วยที่สอง ก็จะเป็นความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่นะคะ ซึ่งในบทแรกนักเรียนจะได้รู้เกี่ยวกับความหมาย ของงานธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่ ความหมายความสำคัญ แล้วก็ประเภทของงานธุรกิจ จากนั้นพอในช่วงที่สองก็จะเป็นเรื่องของการเปรียบเทียบ ธุรกิจค้าปลีก ในรูปแบบเดิมนะคะ แล้วก็เปรียบเทียบกับธุรกิจค้าปลีกในรูปแบบที่เป็นสมัยใหม่นะคะ โดยเราจะทำตารางเปรียบเทียบนะคะ ให้นักเรียนกับครูผู้สอนได้ร่วมกันวิเคราะห์นะคะ ในการวิเคราะห์ว่าธุรกิจในช่วงที่เป็นแบบเดิมกับสมัยใหม่นั้น มีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ แล้วก็มีข้อดีข้อเสียอย่างไร นักเรียนก็จะได้นำเสนอความคิดเห็นในรูปแบบ brainstorming ก็คือการเรียนรู้รูปแบบ active learning ประกอบไปด้วยก็จะเป็นเรื่องของการสืบค้นข้อมูล สืบเสาะหาความรู้ แล้วก็นำเสนอความคิดของตัวเองนะคะ ซึ่งในการเรียนการสอนครูก็จะส่งเสริมให้นักเรียนได้ใช้ความคิด นะคะ แล้วก็ได้เชื่อมั่นตัวเองนะคะ แล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนๆอย่างหลากหลายนะคะ โดยที่ไม่ปิดกั้นความคิด ทุกคนสามารถที่จะคิดพูดแสดงออกได้หลายๆแบบหลายๆรูปแบบด้วยกันนะคะ เพื่อส่งเสริมทักษะของการแสดงออก แล้วก็ความเชื่อมั่นในตนเอง แล้วก็การแสวงหาความรู้ด้วยนะคะ พอจากรูปแบบของธุรกิจค้าปลีกแล้วก็จะเป็นประเภท ประเภทของธุรกิจค้าปลีกว่ามีประเภทอะไรบ้างนะคะ ซึ่งนักเรียนก็จะได้เรียนรู้ทั้ง ในส่วนของการเรียนรู้รูปแบบเอกสารประกอบการสอน แล้วก็สื่อการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์นะคะ เราก็ตามไปด้วยแบบฝึกหัดเพื่อทบทวนความรู้ความเข้าใจ ในหัวข้อแต่ละอย่างที่ครูได้บอกไปแล้วเบื้องต้น เรามาเริ่มเรียนกันเลยว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สำหรับใน part แรกนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่ว่าเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นนักเรียนต้องเข้าใจก่อนว่าธุรกิจค้าปลีกเนี่ยเป็นธุรกิจที่เป็นกระบวนการสุดท้ายนะคะ สุดท้ายที่ผู้บริโภคซื้อสินค้าไปเพื่ออุปโภคบริโภค นะคะ เพื่ออุปโภคบริโภคก็คือเพื่อรับประทานนะคะ หรือการใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเอง เขาเรียกว่า ผู้ใช้ที่เป็นผู้ใช้พื้นฐานขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าซื้อไปเพื่อขายต่อ อันนั้นจะไม่ใช่ธุรกิจค้าปลีกนะคะ จะเป็นนำไปใช้ในครัวเรือนเช่น แชมพูยาสระผมใช่ไหมอ่านักเรียนต้องใช้แชมพูยาสระผมทุกวัน สบู่ อันนี้แปลว่าเราไปซื้อที่ร้านค้า อาจจะเป็นร้านค้าในชุมชน หรือ เซเว่นอีเลฟเว่น นะคะ เป็นต้น แล้วก็นำมาใช้ในครัวเรือน อันนี้เขาเรียกว่าธุรกิจค้าปลีกนะคะ แล้วก็ธุรกิจค้าปลีกเนี่ยก็จะมีร้านค้าที่เราเห็นมากมายนะคะ เรียกอาจจะในในชุมชนเราเรียกว่าร้านค้าในชุมชนนะคะ หรือว่าเป็นรูปแบบแฟรนไชส์เช่นถูกดีอะไรเงี้ยก็จะมีในชุมชนให้เราไปเลือกซื้อ แล้วก็นำมาใช้ในครัวเรือน น้ำปลาผงชูรสอะไรเงี้ยเป็นต้นนะคะ อันนี้ก็เป็นความหมายของธุรกิจค้าปลีก ความหมายของการค้าปลีกนะคะ ต่อมาเราก็มาดูประเภท มาดูความสำคัญก่อน <laughs> ความสำคัญของธุรกิจค้าปลีกก็คือเพื่อทำให้ผู้บริโภคเนี่ยได้รับสินค้านะคะ การบริโภคที่หลากหลายแล้วก็สะดวก เรียกว่าในปัจจุบันมันมีร้านค้ามากมายที่เรารู้จักกันดีคือ เซเว่นอีเลฟเว่น นะคะ ก็จะมีสโลแกนว่าหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ นักเรียนนักศึกษาทุกคน คือเมื่อกี้เราพูดไปถึงประเภท ประเภทของธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่ใช่ไหม อันนี้ก็บอกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น part ที่สอง หน่วยที่สองแล้ว คือหน่วยแรกจะเป็นความหมายความสำคัญของธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่ใช่ไหม แล้วครูก็ได้ยกตัวอย่างว่า ค้าปลีกนี่คืออะไร ครูก็ได้บอกไปแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องทบทวนความรู้ โดยการศึกษาเรียนรู้นอกห้องเรียน ศึกษาเรียนรู้จากเอกสาร หรือแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ต YouTube นะคะ หรือว่าเป็นแหล่งความรู้ที่เป็นตัวบุคคล เราก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ เขาเรียกว่าการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองนะคะ ต่อมาในหน่วยที่สองเนี่ย นักเรียนก็จะได้เรียนรู้ถึงประเภท ประเภทของงานธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่นะคะ ว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็ต่อยอดต่อเติมไปด้วยเรื่องของ ข้อดีข้อเสียนะคะ ของธุรกิจค้าปลีกแบบเดิมกับแบบใหม่ก็จะได้มาเข้าใจกันนะคะ ซึ่งอันนี้นักเรียนจะต้องอ่านหนังสือมาล่วงหน้า เรียกว่าทบทวนเนื้อหานะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเสริมความรู้ในในบทต่อๆไปมาก่อนล่วงหน้า โดยศึกษาเรียนรู้จากอินเทอร์เน็ตด้วย แล้วก็แหล่งเรียนรู้ต่างๆที่ครูได้บอกไปแล้ว เพื่อที่เวลามาเข้าห้องเรียน นักเรียนจะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้และแสดงความคิดเห็นได้อย่างเต็มที่นั่นเอง ทีนี้เรามาดูกันว่า รูปแบบธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่เนี่ยมีอะไรบ้าง อันที่หนึ่งเลยก็จะเป็นใหญ่ๆเลยเนาะ เดี๋ยวครูจะเรียงลำดับลงมาจากโบข้างบนลงมาข้างล่างนะคะ ก็คือที่หนึ่งห้างสรรพสินค้า เคยได้ยินไหมสยามพารากอนใครเคยไปบ้างยกมือขึ้น สยามพารากอนนะซึ่งจะอยู่กรุงเทพมหานครนะคะใจกลางเมืองก็จะมีสยามพารากอนสยามดิสคัฟเวอรี่ใช่ไหมคะตรงนั้นก็จะใกล้ๆกับถนนอังรีดูนังแล้วก็เลยไปอีกนิดนึงก็จะเป็นเอ่ออะไรนะที่เขาเรียกเกี่ยวกับใกล้ๆกับสนามราชมังคลานะคะอันนั้นก็จะเป็น สยามพารากอนเรียกว่าเป็นห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่มาก ใหญ่มาก นั่นก็คือห้างสรรพสินค้าซึ่งถ้านักเรียนไปอยู่ในสถานประกอบการ สองสาม เดือนเสร็จแล้วคือสามารถที่จะ ปรับตัวและพึ่งพาตัวเองได้แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะไปเปิดหูเปิดตาไปเสริมสร้างประสบการณ์โดยการไปเรียนรู้ไปดูเขาเรียกว่าทัศนะเรียกว่าดูมองเห็นอย่างเงี้ยแต่เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อคือเราไปดูให้เห็นว่าวิวัฒนาการความทันสมัยความศิวิไลซ์มันเป็นอย่างไรนะคะเราจะได้มาเป็นประสบการณ์แล้วก็ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้อย่างเต็มที่นะคะ ทีนี้ห้างสรรพสินค้านี่อย่างเช่นเซ็นทรัลเวิลด์ใช่ไหมอุบลราชธานีก็มีเซ็นทรัลอุบลราชธานีเซ็นทรัลอะไรอีกในแต่ละจังหวัดสยามพารากอนอะไรอย่างเงี้ยคะ สยามพารากอนแล้วก็เป็นเดอะมอลล์อย่างนี้เป็นต้น นะคะนี่เป็นห้างสรรพสินค้าที่มีสินค้าจำนวนมากมายก็จะมีตั้งแต่สินค้าแบรนด์เนมลงมาสินค้าอุปโภคบริโภคเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็ห้องสมุด นะคะซึ่งครูปูก็จะชอบไปห้องสมุดมากๆเลยเนี่ยคือ ธุรกิจค้าปลีกประเภทขนาดใหญ่เรียกว่าห้างสรรพสินค้านะคะ ต่อมาก็จะเป็นอรองลงมาอีกนิดนึงก็เรียกว่าซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะก็คือเดี๋ยวนี้มีท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตและครูปูลี่ก็เคยไปที่ ท็อปสาขาโรบินสันสมุทรปราการตรงนั้นก็จะมีในส่วนของที่ครูปูได้ไปเรียนรู้ประสบการณ์ในเรื่องของการชำระแคชเชียร์ด้วยตัวเองนะคะการชำระแคชเชียร์แคชเชียร์ด้วยตัวเองแบบ service เขาเรียกว่าบริการตัวเองนั่นเองเราสามารถที่จะเอาสินค้า ที่เราซื้อไปแล้วเนี่ยไปสแกน ไปสแกน คิว อาร์ code แล้วก็ชำระเงินด้วยตัวเองนะคะแล้วก็เขาก็จะทอนเงินให้อัตโนมัติแปลว่าตู้คิดเงินอัตโนมัติตู้ชำระแคชเชียร์อัตโนมัติซึ่งก็จะมีประมาณสามตู้แล้วก็ตู้ที่ให้บริการโดยพนักงานก็จะมี สามสี่ แคชเชียร์นะคะเคาน์เตอร์ตามนั้นไปเนี่ยคือ ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะประกอบไปด้วยสินค้าหลากหลายเครื่องสำอางอาหารสินค้าอุปโภคบริโภคแล้วก็ในท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีอาหารพร้อมรับประทานด้วยนะคะก็คือจะมี คนที่เขาปรุงอาหารให้เรารับประทานอยู่ตรงนั้นสะดวกมากๆแล้วก็พื้นที่กว้างขวางจัดเป็นสัดส่วนแล้วก็ชอบในส่วนของเครื่องสำอางใช่ไหมผู้หญิงเราก็ต้องไปเครื่องสำอางเนี่ยซื้อลิปสติกเนี่ยเขาก็จะมีตะกร้าเล็กๆให้เราหิ้วไปหิ้วไปอุ้ยลิป เออสวยจังเลยสีนี้สวยจังเลย สี ศูนย์หนึ่ง สีกุหลาบแดง สีแชมเปญอะไรซื้อซื้อ เนี่ยมันทำให้เราเพลิดเพลินนะคะเนี่ยก็คือ Tops Supermarket นะคะเพราะฉะนั้นใครที่เคยไปแล้วก็ลองใช้นะคะในส่วนของการคิดเงินที่เป็นบริการตัวเองได้ก็จะได้เกิดประสบการณ์แล้วก็สนุกมากๆนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรองลงมานะคะอีกนิดนึงก็จะเป็น เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะก็คือเป็นร้านสะดวกซื้อค้าปลีกสะดวกซื้อนั่นเองก็คืออยู่หน้าบ้านของเราอย่างแต่ก่อนครูปู้จะอยู่ที่ประชาสงเคราะห์ใช่ไหมสวัสดีค่ะนักเรียนนักศึกษาทุกคนในรายวิชางานธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพปวช หนึ่งทับหนึ่ง แผนกวิชาธุรกิจค้าปลีกในภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะซึ่งเราจะเรียนกันในวันจันทร์และก็วันศุกร์แล้วก็วันศุกร์นี้ก็เจอกับครูปูนะคะครั้งที่แล้วยังพูดไม่จบเลยนะคะ ในเรื่องของประเภทของธุรกิจค้าปลีกเราพูดถึงไล่ลงมาเรื่อยๆนะคะตั้งแต่ห้างสรรพสินค้าแล้วก็ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะจนกระทั่งถึง เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะก็คือร้านสะดวกซื้อนั่นเองนะคะร้านเซเว่นอีเลฟเว่นหรือว่าร้านค้าในชุมชนนะคะ เหล่านี้ก็จะเป็นร้านค้าปลีกที่สมกับคำชื่อเลยก็คือสะดวกซื้อจะซื้อน้ำปลาซื้อผงชูรสซื้อยาสระผมซื้ออะไรแปรงสีฟันยาสีฟันสบู่ผงซักฟอกเนี่ยเราก็เข้าไปในร้านสะดวกซื้อคือเป็นร้านที่สำหรับเอ่อเรียกว่า อะไรนะ convenience convenience store ก็คือเป็นสินค้าที่ สะดวกใช้ในชีวิตประจำวันใช้แล้วก็หมดใช้ก็สิ้นเปลืองนะสบู่ยาสีฟันอะไรเงี้ยเรียกว่าสะดวกซื้อพร้อมที่จะเข้าไปจับจ่ายแล้วก็มีของกินของใช้มากมายนะอันนี้ก็เป็นประเภทของ ค้าปลีกนะคะต่อไปหัวข้อต่อไปหัวข้อที่สี่แล้วหัวข้อสุดท้ายแล้วก็คือการเปรียบเทียบนะคะร้านค้าปลีกแบบเดิมกับร้านค้าปลีกสมัยใหม่ทีนี้นักเรียนก็จะมองเห็นว่าร้านค้าปลีกแต่ก่อนเนี่ยอย่างเช่นตอนที่นักเรียนอายุสัก เจ็ดแปด ขวบประมาณเนี้ย นักเรียนก็คงจะเคยไปซื้อสินค้าแล้วก็พบว่า สินค้าแต่ก่อนเนี่ยมันต้องเดินทางไปอย่างครูปูลี่นะไปซื้อผ้าอนามัยอย่างเงี้ย ไปซื้อผ้าอนามัยหรือไปซื้อผงชูรสอ่าผงชูรสหมดจะตำส้มตำก็ต้องปั่นจักรยานไปซื้อในอีกที่หนึ่งไกลมากเงี้ยนะคะหรือชุดนักเรียนแต่ก่อนต้องเข้าตัวอำเภอ ขับรถไปเสียค่าน้ำมันไปวันหนึ่งอุ้ยหลายชั่วโมงกว่าจะเข้าไปถึงตัวเมืองอำเภอเพื่อไปซื้อชุดนักเรียนรองเท้ากระเป๋าเงี้ยเป็นต้นนี่คือการค้าปลีกแบบเดิมใช่ไหมคะเราต้องเดินทางไปไกลเราต้องเสียค่าน้ำมันเราต้องวางแผนแล้วก็เสียเวลามากนะคะแล้วก็มีค่าใช้จ่ายอื่นไหนจะค่ากินค่าอะไรในระหว่างที่เราเดินทางไปมันหิวใช่ไหมอ่านั่นคือการค้าปลีกแบบเดิมแล้วก็เป็นค้าปลีกแบบเงินสดจะไปซื้อเนี่ย ลูกอมอะไรต่างๆก็ต้องมียาดมยาหม่อง ต้องจ่ายเป็นเงินสดสิบห้าบาทใช่ไหมยี่สิบบาทใช่ไหมคนขายก็จะเดินมาก็จะหยิบให้เราเราก็จ่ายเงินหลังจากได้รับสินค้าแล้วเป็นต้นนะคะทีนี้อันนั้นเป็น part เดิมก็คือค้าปลีกแบบเดิมทีนี้มาดูค้าปลีกแบบสมัยใหม่เป็นอย่างไรนักเรียนต้องเข้าใจว่าสมัยใหม่เนี่ยยุคนี้ gen นี้คือ gen อะไร Gen Z ใช่ไหม Generation นะคะ ก็จะเป็นยุคเรียกว่ายุคสมัยของแต่ละช่วงอายุนั่นเองนะคะ อย่างยุคสมัยนี้ก็จะมีอะไรคะอินเทอร์เน็ต มีแพลตฟอร์ม การขายออนไลน์ใช่ไหม แล้วก็มีเทคโนโลยีดิจิตอลทันสมัยมากๆเลย คือโทรศัพท์ของเรานี่ก็ฟืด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 ไปได้เลย ว่าเราจะชอบในสินค้าในแพลตฟอร์มไหน ชอบสินค้าอะไรในแพลตฟอร์มไหน เพื่อนๆชอบ นักเรียนทุกคนนะคะ ชอบช็อปในแพลตฟอร์มไหน เช่น TikTok Shopee มา Lazada หรืออะไรอีก ที่เป็นที่นักเรียนชอบนะคะ ชอบซื้อในแพลตฟอร์มไหนเพราะอะไร ตามที่ครูปูลี่ได้ถามในห้อง ส่วนใหญ่จะชอบซื้อสินค้ากันใน TikTok <laughs> ฟังปากครูปูลี่นะ TikTok เพราะว่าเขาบอกว่ามันรวดเร็วมีส่วนลด เออเขาบอกว่าเขาชอบติดตามใน TikTok แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือ Shopee Shopee จะมีส่วนลดสองที่นะ คือหนึ่งส่วนลดร้านค้าสองส่วนลดจาก Shopee ส่วนลดร้านค้าบางทีเราติดตามเราก็ได้ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ ส่วนลด Shopee เขาก็จะจัดให้ บางทีก็ซื้อบางทีก็ใช้ coin coin แปลว่าเหรียญ ในการเป็นส่วนลดได้อีก แล้วก็จะช็อปได้ในราคาสุดคุ้มเลย นี่คือแพลตฟอร์ม นี่คือการค้าปลีกในยุคสมัยใหม่ เพราะนั้นถ้าเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียนะคะ ข้อดีของค้าปลีกในสมัยก่อนก็คือ มันก็จะเป็นเรื่องของเงินสด ก็คือซื้อมาขายไปเงินสดเรานับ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 วันนี้ขายได้พันห้านะต้นต้นทุนอยู่เท่าไหร่พันหนึ่งกำไรห้าร้อยนะคะ เป็นต้นอย่างนี้แล้วก็สามารถที่จะแยกแยะในส่วนของการทำบัญชีการค้าขายได้นะคะ แล้วก็เป็น เรียกว่าการค้าขายในแต่ละวันเราก็สามารถเช็คสต็อกได้เลยนะคะ อันนี้เป็นต้น แล้วก็ส่วนลดก็จะเป็นส่วนลดหน้าร้านที่เราติดป้ายไว้ แต่ถ้าเป็น ค้าปลีกสมัยใหม่ข้อดีก็คือสามารถเลือกช็อปได้เลยในแพลตฟอร์ม แล้วก็ได้รับส่วนลดก็คือลดระยะเวลานะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่าย แล้วก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ไม่เสียค่าน้ำมัน สะดวก anywhere anytime ช็อปได้ทุกที่ทุกเวลาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นี่คือข้อดีของค้าปลีกสมัยใหม่ เพราะนั้นอันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียนะคะ ของการค้าปลีกแบบเดิมแล้วก็แบบสมัยใหม่ นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดทบทวนด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะจบในเนื้อหาบทนี้ สวัสดีค่ะ นักเรียนนักศึกษาทุกคน คือเมื่อกี้เราพูดไปถึงประเภท ประเภทของธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่ใช่ไหม อันนี้ก็บอกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น part ที่สอง หน่วยที่สองแล้ว คือหน่วยแรกจะเป็นความหมายความสำคัญของธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่ใช่ไหม แล้วครูก็ได้ยกตัวอย่างว่า ค้าปลีกนี่คืออะไร ครูก็ได้บอกไปแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องทบทวนความรู้ โดยการศึกษาเรียนรู้นอกห้องเรียน ศึกษาเรียนรู้จากเอกสาร หรือแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ต YouTube นะคะ หรือว่าเป็นแหล่งความรู้ที่เป็นตัวบุคคล เราก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ เขาเรียกว่าการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองนะคะ ต่อมาในหน่วยที่สองเนี่ย นักเรียนก็จะได้เรียนรู้ถึงประเภท ประเภทของงานธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่นะคะ ว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็ต่อยอดต่อเติมไปด้วยเรื่องของ ข้อดีข้อเสียนะคะของธุรกิจค้าปลีกแบบเดิมกับแบบใหม่ก็จะได้มาเข้าใจกันนะคะ ซึ่งอันนี้นักเรียนจะต้องอ่านหนังสือมาล่วงหน้า เรียกว่าทบทวนเนื้อหานะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเสริมความรู้ในในบทต่อๆไปมาก่อนล่วงหน้า โดยศึกษาเรียนรู้จากอินเทอร์เน็ตด้วย แล้วก็แหล่งเรียนรู้ต่างๆที่ครูได้บอกไปแล้ว เพื่อที่เวลามาเข้าห้องเรียน นักเรียนจะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้และแสดงความคิดเห็นได้อย่างเต็มที่นั่นเอง ทีนี้เรามาดูกันว่ารูปแบบธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่เนี่ยมีอะไรบ้าง อันที่หนึ่งเลยก็จะเป็นใหญ่ๆเลยเนาะ เดี๋ยวครูจะเรียงลำดับลงมาจากโบข้างบนลงมาข้างล่างนะคะ ก็คือที่หนึ่งห้างสรรพสินค้า เคยได้ยินไหมสยามพารากอน ใครเคยไปบ้างยกมือขึ้น สยามพารากอนนะ ซึ่งจะอยู่กรุงเทพมหานครนะคะ ใจกลางเมืองก็จะมีสยามพารากอน สยามดิสคัฟเวอรี่ใช่ไหมคะ ตรงนั้นก็จะใกล้ๆกับถนนอังรีดูนัง แล้วก็เลยไปอีกนิดนึงก็จะเป็นเอ่ออะไรนะที่เขาเรียกเกี่ยวกับใกล้ๆกับสนามราชมังคลานะคะ อันนั้นก็จะเป็นสยามพารากอน เรียกว่าเป็นห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่มาก ใหญ่มาก นั่นก็คือห้างสรรพสินค้า ซึ่งถ้านักเรียนไปอยู่ในสถานประกอบการ สองสาม เดือนเสร็จแล้ว คือสามารถที่จะปรับตัวและพึ่งพาตัวเองได้แล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะไปเปิดหูเปิดตา ไปเสริมสร้างประสบการณ์ โดยการไปเรียนรู้ไปดูเขาเรียกว่าทัศนะ เรียกว่าดูมองเห็นอย่างเงี้ย แต่เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อ คือเราไปดูให้เห็นว่าวิวัฒนาการ ความทันสมัย ความศิวิไลซ์มันเป็นอย่างไรนะคะ เราจะได้มาเป็นประสบการณ์ แล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้อย่างเต็มที่นะคะ ทีนี้ห้างสรรพสินค้านี่อย่างเช่นเซ็นทรัลเวิลด์ใช่ไหม อุบลราชธานีก็มีเซ็นทรัลอุบลราชธานี เซ็นทรัลอะไรอีกในแต่ละจังหวัด สยามพารากอนอะไรอย่างเงี้ยคะสยามพารากอน แล้วก็เป็นเดอะมอลล์อย่างนี้เป็นต้นนะคะ นี่เป็นห้างสรรพสินค้าที่มีสินค้าจำนวนมากมาย ก็จะมีตั้งแต่สินค้าแบรนด์เนมลงมา สินค้าอุปโภคบริโภคเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็ห้องสมุดนะคะ ซึ่งครูปูก็จะชอบไปห้องสมุดมากๆเลย เนี่ยคือธุรกิจค้าปลีกประเภทขนาดใหญ่เรียกว่าห้างสรรพสินค้านะคะ ต่อมาก็จะเป็นอรองลงมาอีกนิดนึงก็เรียกว่าซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ก็คือเดี๋ยวนี้มีท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต และครูปูลี่ก็เคยไปที่ท็อปสาขาโรบินสันสมุทรปราการ ตรงนั้นก็จะมีในส่วนของที่ครูปูได้ไปเรียนรู้ประสบการณ์ในเรื่องของการชำระแคชเชียร์ด้วยตัวเองนะคะ การชำระแคชเชียร์แคชเชียร์ด้วยตัวเองแบบ service เขาเรียกว่าบริการตัวเองนั่นเอง เราสามารถที่จะเอาสินค้าที่เราซื้อไปแล้วเนี่ยไปสแกนไปสแกน คิว อาร์ code แล้วก็ชำระเงินด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็เขาก็จะทอนเงินให้อัตโนมัติ แปลว่าตู้คิดเงินอัตโนมัติ ตู้ชำระแคชเชียร์อัตโนมัติ ซึ่งก็จะมีประมาณ สาม ตู้ แล้วก็ตู้ที่ให้บริการโดยพนักงานก็จะมี สามสี่ แคชเชียร์นะคะ เคาน์เตอร์ ตามนั้นไป เนี่ยคือท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต ก็จะประกอบไปด้วยสินค้าหลากหลาย เครื่องสำอาง อาหาร สินค้าอุปโภคบริโภค แล้วก็ ในท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีอาหารพร้อมรับประทานด้วยนะคะ ก็คือจะมีคนที่เขาปรุงอาหารให้เรารับประทานอยู่ตรงนั้นสะดวกมากๆ แล้วก็พื้นที่กว้างขวางจัดเป็นสัดส่วน แล้วก็ชอบในส่วนของเครื่องสำอางใช่ไหม ผู้หญิงเราก็ต้องไปเครื่องสำอางเนี่ยซื้อลิปสติกเนี่ยเขาก็จะมีตะกร้าเล็กๆ ให้เราหิ้วไปหิ้วไปอุ้ยลิป เออสวยจังเลยสีนี้สวยจังเลย สี เอ่อศูนย์หนึ่งสีกุหลาบแดง สีแชมเปญอะไรซื้อซื้อ เนี่ยมันทำให้เราเพลิดเพลินนะคะเนี่ยก็คือท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะเพราะฉะนั้นใครที่เคยไปแล้วก็ลองใช้นะคะในส่วนของการคิดเงินที่เป็นบริการตัวเองได้ ก็จะได้เกิดประสบการณ์แล้วก็สนุกมากๆนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรองลงมานะคะ อีกนิดนึงก็จะเป็น เซเว่นอีเลฟเว่น นะคะ ก็คือเป็นร้านสะดวกซื้อค้าปลีกสะดวกซื้อนั่นเองก็คืออยู่หน้าบ้านของเราอย่างแต่ก่อนครูปู้จะอยู่ที่ประชาสงเคราะห์ใช่ไหมต้น